เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูหมายปลาเก๋ากันนะครับผมปลาเก๋าทะเลยักษ์แล้วผมก็ยังมีสิ่งที่อยากจะทดลองด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ Get หนึ่งหกแปด Shop นะครับบริการเติม YouTube Premium ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาทต่อเดือน และถ้าใครไม่อยากต่ออายุบ่อยๆ สามารถสมัครสมาชิกรายปีได้ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าบอกว่ามาจากช่อง YKBCHANEL รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท และยังมีบริการ Netflix Premium ราคาเริ่มต้นแค่ สิบ บาท แถมยังมีแอปสตรีมมิ่งต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Disney Plus เอช บี โอ Prime Video กระทั่ง Bilibili ก็มีนะจ๊ะ และยังมีบริการเติมเงินมือถือ เติมเงินเกมออนไลน์ ตัวอย่างเช่นเกม พับจี Ragnarok อาร์ โอ วี แถมยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบ ยังไงก็ไปเลือกซื้อหากันได้ ในเว็บไซต์ Get หนึ่งหกแปด Shop ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ เราต้องมาเตรียมการที่เซตเบ็ดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล แปดสิบห้า แล้ว และผมมีคันหน้าดินทะเลแล้วนะครับ มาที่ประเภทของ rod นะครับ หรือคันเบ็ดนะครับ คราวนี้มาดูคัน Saltwater Bottom Casting Rod นะครับ มันเป็นคันทะเลหน้าดินนั่นแหละ แต่เป็นคันเบ็ดนะ ในเลเวล แปดสิบห้า เราจะสามารถซื้อคันหน้าดินได้แล้วครั้งแรกนะครับ ถ้าเป็นคันหน้าดินคันทะเล จะเป็นคันหน้าดินคันทะเลคันแรกที่เราสามารถซื้อได้ในเลเวล แปดสิบห้า โดยที่ไม่ได้ใช้เหรียญทองซื้อนะ ถ้าใช้เหรียญทองซื้อเราจะซื้อได้ตั้งแต่เวล แปดสิบสาม นะครับ แต่เหรียญทองเป็นพันก็คงไม่มีเนาะ ก็เลยต้อง แปดสิบห้า หนึ่งคันนะครับ Aqua Strike เอฟ เจ หนึ่งแปดศูนย์ weight หกสิบเก้า กิโล คราวนี้เราจะเอามันไปจับคู่กับรอก casting ทะเลสักหนึ่งตัวแล้วกัน ก็น่าจะเป็นรอกตัวที่ดีที่สุดในเลเวล แปดสิบห้า นะครับรอกตัวที่ดีที่สุดในเลเวล แปดสิบห้า จะเป็นรอก Titan Goda นะครับ แอล ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งหมื่นหกพัน ราคา หนึ่งแสน weight ห้าสิบเจ็ด กิโล เมื่อกี้คัน หกสิบเก้า รอก ห้าสิบเจ็ด นะครับอาสาย เอ็น นะครับ มาดูที่สาย เอ็น mono นะครับ เป็น Saltwater Mono Line นะ เป็นสาย เอ็น ทะเล แต่เป็นประเภท mono นะครับอันที่ดีที่สุดเท่าที่จะซื้อได้ก็คือ ห้าสิบห้า กิโล ม้วนนี้ หนึ่งพัน เมตรนะครับ จัดไป คัน หกสิบเก้า รอก ห้าสิบเจ็ด เอ็น ห้าสิบห้า อาสายหน้าจะเป็น Fluoro Leader ของทะเลนะครับ ในเลเวล แปดสิบห้า เช่นกัน ก็จะเป็นสายหน้า ห้าสิบห้า กิโล ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ซื้อไปหนึ่งซอง ซองหนึ่งมีแค่ สาม ชิ้นเท่านั้นนะ เดี๋ยวมาประกอบกัน คือจริงๆผมซื้อมาหมดแล้ว แล้วผมจัดเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่ให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้าง และอีกอันหนึ่งที่ผมจะเอาไปลองนะครับ ก็คือคันหน้าดินเลเวล เจ็ดสิบหก เป็นคันที่ดีที่สุดของ Bottom Rod น้ำจืดนะครับ นี่คือดีสุดแล้วนะ ของคันหน้าดินแบบน้ำจืดทั่วไปนะครับ สูงสุดเวล เจ็ดสิบหก weight ประมาณ สี่สิบ กิโลกรัมนะครับอาจัดไป หนึ่ง เซต คัน สามสิบเก้า นะครับ รอก สามสิบเก้า เอ็น สี่สิบ สายหน้า สี่สิบเอ็ด นะครับ เซตนี้ แล้วก็อีกเซตหนึ่งที่เราจะเอาไปก็คือคันหน้าดินทะเล เซตที่เราดูเมื่อสักครู่นะครับ คัน หกสิบเก้า รอก ห้าสิบเจ็ด เอ็น ห้าสิบห้า สายหน้า ห้าสิบห้า ตะกั่ว สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ส่วนคันหน้าดิน bottom เนี่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดทะเลได้ไหม โอเค ใช้ตัวเบ็ดทะเลได้ด้วยนะครับ จะใช้ตัวเบ็ดทะเลเท่ากับคันทะเลเลยนะ ใช้ตัวเบ็ดทะเลเบอร์ สิบสอง นะครับ hook เบอร์ สิบสอง เหยื่อก็จะใช้เป็นเหยื่อชนิดเดียวกันกับทะเลที่ไปตกปลาเก๋านะ เป็นเหยื่อปลาโอ gutted fish นะครับ เซตเหมือนกัน เหยื่อเหมือนกันนะครับ เบ็ดเท่ากัน ไปดูกันว่าคันหน้าดินเวลเจ็ดหกเนี่ยจะเอาปลาเก๋าขึ้นไหวไหมนะครับ เจอกันในบ่อครับทุกคน มาถึงก็ปรับเวลาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนจุดตกปลาเก๋าเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะ หมายถึงว่าผมเตรียมการไว้แล้วนะครับ ผมมี fast travel แล้ว ผมจะ fast travel ไปเลยแล้วกัน นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีก็ดูตำแหน่งแล้วก็ mark ไว้นะครับ แล้วขี่เรือมาเอาก็ได้นะ ตำแหน่งของจุดปลาเก๋าก็ห่างจากท่าเรือไม่มากนะครับ ดูอย่างนี้เหมือนไม่มากหรอก แต่ขี่เรือมาก็ไกลเติบนะครับ นี่คือจุด fast travel ปลาเก๋านะครับจำตำแหน่งไว้ ผมเขียนไว้แล้วว่าเป็นปลาเก๋ายักษ์นะครับ คือบริเวณเกาะนี้แหละ จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าแค่จะได้ด้านนี้นะ จริงๆด้านหลังเกาะหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็ไม่เชิงเกาะหรอกทุกคน มันเป็นเหมือนอ่าโขดหินกว้างๆมากกว่านะครับ ตำแหน่งก็คือ สามพันสามร้อย โดยประมาณนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็น สี่สิบหก เดี๋ยวผมจะ fast travel ไปเลยแล้วกันเร็วดีนะ ไป มาถึงก็ลงสมอให้เรียบร้อย แล้วก็ลงไปเผชิญหน้ากับปลาเก๋ากัน เดี๋ยวมาดูกันว่าคันหน้าดินเวล เจ็ดสิบหก คันหน้าดินที่ดีที่สุดในโลกของเกม Fishing Planet เนี่ย จะเอาปลาเก๋าไหวไหม ถึงไซส์ไหน เพราะ weight น้องแค่ สามสิบเก้า โลถึง สี่สิบ โลนะ โดยรวมนะครับตีไป สามสิบ เมตร แล้วก็ปล่อยจมนะครับ ตรงนี้น้ำลึกประมาณ สี่สิบสอง เมตรนะครับ ด้วยตะกั่วแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมก็กว่าจะจมก็พักหนึ่งอะดูทรงแล้ว แต่ระหว่างที่มันไหลลงไปเนี่ย ก่อนมันจะจมเนี่ยอาจจะโดนปลามาโฉบได้นะ ตรงนี้นะครับ ถ้าลงไปหน้าดินสุดๆเลยเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะโดนปลาเก๋านะครับ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีสิทธิ์จะโดน dogtooth tuna ลงลงว่ายลงไปกินข้างล่างนะครับอ่าน้ำลึก สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เอาวางขาตั้งเรียบร้อย เสร็จปุ๊บ อันนี้คือคันทะเลเซตใหม่เซตเวลแปดสิบห้านะครับ เซตแรกที่เราซื้อได้ อันนี้อาจจะจมเร็วหน่อยเพราะตะกั่วหนักกว่านะครับ ตะกั่วสามร้อยห้าสิบกรัม ปล่อยไหลไป ปล่อยไหลไปยาวๆ มาดูกันว่าคันไหนจะเปิดก่อน ดีไม่ดีคันแรกเปิดก่อนซะมั้ง คันนี้ยังจมไม่ถึงพื้นเลย ในส่วนตรงนี้ถ้าจะตีเหยื่อผิวน้ำระหว่างที่รอปลาเก๋านะครับ ตรงนี้ก็จะมี Artisan Amberjack ทั้งสองชนิดนะ เป็น Greater Amberjack แล้วก็ Japanese Amberjack นะครับ กระทั่ง จี ที และ Dogtooth ก็มีแถวนี้ Narrow Barrel Mackerel ก็มีตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าระหว่างที่รอคันหน้าดินไม่กินก็ตีเหยื่อปลอมเล่นก็ได้นะครับ ระหว่างนี้ก็รออ่ะคันไหนมาก่อน กระดิ่งดังแล้วคันไหนมาดูจากสายเอ็นแล้ว ต้องลองยกดูอ่ะอย่างเงี้ยไม่ไม่เห็นนะ ไม่ใช่ อ๋อคันทะเลครับผม ดูจากท่าจับที่ไม่เปลี่ยนนะครับ ท่าจับที่ไม่เปลี่ยนไม่ได้จับที่คอเบ็ด ก็คือตัวไม่ไม่ใหญ่มาก อาจจะเป็นปลาเก๋าแค่ห้าสิบโล แต่คือผมอยากได้คำตอบว่า คัน bottom เอาไหวไหมวะ ขอลองคัน bottom ก่อน โอ้โห ได้อยู่ แต่จะใช้เวลาแค่ไหนกันล่ะ เริ่มจับเวลา คือไซส์รับแขกของปลาเก๋าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบโลนะครับทุกคน ห้าสิบห้าโล ห้าสิบเก้าโลออกบ่อยมากๆ ไซส์รับแขกปลาเก๋า เดี๋ยวเราจะปล่อยคันหน้าดินหลุดไปเลยแล้วกันนะครับ ยังไงมันเอาไม่ทันอยู่แล้วสองคันอะไม่ต้องไปหวังที่จะสลับ และในที่สุด ฉันก็จะเอามันเข้ามาได้แล้ว เดี๋ยวรอหยุดเวลากันว่าจะเยอะกันกี่นาที เดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง ขอเอาตัวน้องขึ้นมาก่อน หยุดเวลา นี่คือคันหน้าดินเวลเจ็ดสิบหกนะครับปะทะกับ Giant Grouper ที่ไคจิโนริด้วยน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกกิโลคันหน้าดินเวลเจ็ดสิบหกเอาขึ้นไหวนะครับแต่ใช้เวลาเยอะทั้งหมดไปประมาณสิบห้านาทีในชีวิตจริงนะครับสิบห้านาทีอาจจะฟังดูไม่มากนะครับแต่สำหรับคนที่เล่นอยู่คือนานมากแต่ถ้าแค่คำถามว่าเอาไหวไหมเนี่ยเอาไหวแต่จะไม่รู้ว่าในไซส์ที่มากกว่านี้จะไหวแค่ไหนหรือจะถูกบังคับหลุดหรือไม่นะครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คันเวลเจ็ดสิบหกเอาหนึ่งร้อยสิบหกโลขึ้นไหวแน่นอนครับตามนี้นะและจะไม่ทำอีกแล้วนะครับผมอะพอละไม้เดียวพอจบเดี๋ยวต่อไปก็น่าจะคันทะเลอย่างเดียวนะครับหนึ่งร้อยสิบหกกิโลนะครับได้เงิน สองหมื่น ตกมากกว่าโลละร้อยนะครับอาจจะประมาณโลละร้อยยี่สิบกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงเขาเยอะปลากันอยู่ไม่นะอย่ามาทางนี้นะลุงไม่น่ารอดดูทรงแล้วเรากำลังจะโดนชนหักขวาไปลุงหักขวาไปเขาตกปลาอยู่จะมาลากอวนอะไรเนี่ยวัยรุ่นยังไงเนี่ยลุงชนไม่ชนชนไม่ชน ชนไม่ชนรอดไม่รอดโอ้โหดู อย่าบอกนะโอ้โหเต็มลำ บี ยี่สิบแปด โอ้โหลุงมารยาทลุงซามมาก ทำไมลุงทำงี้อ่ะ เขาเยอะปลากันอยู่เดี๋ยวลุง โอ้อะไรของเขาเนี่ยมันน่าโดน ตัวนี้เก้าสิบเจ็ดกิโลนะครับซัดกันไปก็ประมาณ หกเจ็ด นาทีได้อยู่นะ นี่ขนาดคันเวลแปดสิบห้านะครับ ยังเยอะไป หกเจ็ด นาที อ่ะเผื่อใครอยากเห็นเต็มตัวแล้วกันมันก็ไม่เล็กหรอกนะแต่ก็ไม่ยังไม่ใหญ่ขนาดนั้นยังมีใหญ่ได้กว่านี้อีกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่แรงกันบ้างนะครับว่าปลาเก๋าเนี่ยใหญ่สุดได้เท่าไหร่นะครับนี่ไง Trophy Giant Grouper นะครับในแรง สองร้อยสี่สิบเก้าโลใหญ่สุดได้สองร้อยสี่สิบเก้าก็คือไม่เกินสองร้อยห้าสิบนั่นแหละนะครับตามนี้นะ เผื่อใครอยากจะมาลองนะครับลอกจุดมาได้เลยมีสิทธิ์เจอได้ทุกไซส์แหละตรงเนี้ย นะครับเอาไหวไม่ไหวก็ค่อยว่ากัน คือที่ว่าที่แรกระหว่างที่เราเยอะตัวเก้าสิบโลเมื่อกี้ที่เอาขึ้นมานะ คือคันนี้มันกินนานแล้วครับแต่ถ้าจับเบ็ดมันไม่เปลี่ยน ก็เลยมั่นใจว่าน้องไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่คราวนี้ผมวางทิ้งไว้เนี่ยตั้งเกือบสิบนาทีนะมันยังไม่หลุดอีกอะที่แรกก็คิดว่าโอเคมันอาจจะเป็นตัวใหม่มากินอีกรอบนะครับแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ละอันนี้ตัวเดิมเลยเนี่ย ดูทรงแล้วนะครับมันไม่หลุดอะวางไว้ตั้งนานนะมันก็ไม่หลุดอะแล้วคันคันที่วางไปเมื่อกี้ก็ติดแล้วนะเนี่ยเหมือนน้องจะดึงแทบจะไม่รู้สึกถึงคันโก่งเลยครับ เหมือนจะไม่ได้ลากไปไหนเลยครับดึงกินกินเสร็จแล้วก็วนเวียนอยู่ใต้ท้องเรือเห็นไหมเห็นแต่สายเอ็นขยับนะ อันนี้คันที่ผมจะปล่อยไว้อีกแล้วกันเอาหลุดไปแล้ว เพิ่งจะชมว่ามันหลุดยากเอาเรียบร้อยทางนั้นอะ ดึงตั้งนานห้าสิบเอ็ดกิโลหัวจะปวดเอาละนะครับยังไงเพื่อนๆก็มาลองกันดูนะตำแหน่งที่บอกนะครับปลาเก๋าแรงนะครับส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือสองร้อยสี่สิบเก้ากิโลจุดเก้าเก้าเก้าอะไรน่าจะประมาณนั้นนะครับไม่เกินสองร้อยห้าสิบโลยังไงสำหรับใครที่ยังไม่เคยตกปลาเก๋าหรืออยากได้ปลาเก๋ามาลองดูกันได้นะครับตามตำแหน่งนี้เลย นะครับเดี๋ยวเปิด iPad ให้ดูเช็คกันอีกรอบหนึ่งตำแหน่งนะครับผม สามพันสามร้อย จนถึง สี่สิบหก ยังไงเพื่อนๆก็มาลองกันได้นะครับสำหรับหมายปลาเก๋า แล้วจุดนี้ไม่ใช่หมายปลาเก๋าที่เป็นการค้นพบใหม่อะไรยังไงนะครับ เป็นหมายปลาเก๋าที่ เอาไว้ตกบอสปลาเก๋านั่นแหละนะครับ ถ้าใครทำบอสปลาเก๋าแล้วก็จะรู้หมายนี้กันหมดทุกคนนะ เพราะสุดท้ายแล้วเส้นทางของการทำบอสปลาเก๋าอ่ะมันจะถูกชี้มาตรงจุดนี้นะครับ ในตอนสุดท้าย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำบอสปลาเก๋าก็คงไม่รู้จุดใช่ไหมก็เอาตามจุดนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับหมายปลาเก๋าหมายเด็ดปลาเก๋าย่างราดเกลือนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ